และวันนี้ก็อยู่กับเจ้า Mercedes-Benz GLE 300D Dynamic AMG Package เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,000 cc เทอร์โบคู่ 245 แรงม้า ไฟหน้าของเขาก็เป็นไฟหน้า Multibeam LED นะคะ Parking Sensor มีมาไว้ให้ใช้งานถึง 12 จุดด้วยกัน มาพร้อมกล้อง 360 องศารอบคันรถ แม็กของเขาก็เป็นแม็ก AMG ขนาด 21 นิ้วนะคะ รัดกับยางมิชลินปี 2023 ค่ะ กระจกมองข้างของเขาก็พับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยว LED ยังไม่พอค่ะ เขามาพร้อมกับ Blind Spot Warning ไว้ใช้งานด้วยนะคะ ประตูของเขาก็เป็นประตู Smart Entry ทั้ง 4 บาน มาในลุคเบาะหนังสีดำเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง 14 ทิศทางด้วยกัน มี memory ไว้ใช้งานถึง 3 ตำแหน่ง ตกแต่งมาด้วยไฟ Ambient Light ปรับได้ถึง 64 สีแล้วยังมาพร้อมกับลำโพง Burmester รอบคันรถ จอ Full LED ขนาด 12.35 นิ้ว แอร์ 4 โซนด้วยกันหน้า 2 โซน หลัง 2 โซนมาลัย AMG 39มาพร้อม Adaptive Cruise Control และมี Paddle Shift ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เขามาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้า 9 สปีดนะคะ อยู่ตรงคอพวงมาลัยเลยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาก็เป็นแบบ Full LED เลขไมล์ของเขาก็อยู่เพียงแค่ 92,000 กิโลเท่านั้นเบาะแถวที่ 2 สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางด้วยกัน มีแอร์หลังไว้ใช้งานอยู่ตรงนี้เลย เป็นรถขนาด 7 ที่นั่งค่ะ เบาะแถวหลังของเขาก็ยังมีไว้ใช้งานอยู่ตรงนู้นเลยค่ะ สามารถนั่งได้ถึง 2 ตำแหน่งด้วยกัน มีที่วางแก้วไว้ใช้งานด้วยนะคะ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้าย Full LED นะคะ ฝาท้ายของเขาก็เปิดปิดไฟฟ้าหรือมี Kick Sensor ไว้ใช้งานด้วยค่ะ เตะแม่นมากเลยค่ะ แถวหลังของเขาตรงเนี้ยสามารถพับได้ค่ะ เมื่อพับลงไปแล้วนะคะเบาะก็จะเป็นเรียบแบบนี้เลย แล้วเบาะแถวกลางของเขาสามารถพับไฟฟ้าได้โดยการกดได้จากตรงนี้เลยค่ะ แล้วราคาของเจ้า GLE 300D คันนี้นุ้ยให้ไปเลยค่ะอยู่ที่ 2,999,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถขนาด 7 ที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ ประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลไมล์น้อยๆนุ้ยแนะนำคันนี้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะรีบทักมานะคะ